ผมกลัวแต่มันจะ spawn มาเรื่อย
เออใช่นี่แหละเดี๋ยวลองดูเราก็ไม่รู้ไงเพราะไม่ได้ทำการบ้านมาไหมล่ะว่า
ๆใช่
มันไปยังไงอะ
ใครจะไป ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
อ๋อเราต้องขึ้นเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่จานเต้ยไปขับรถบัสไหม
ได้
เอ๋ปาล์มครับ ปาล์มขับรถคันนี้แล้วกันนะ เฮ้ยทำไมปาล์มมีรถหุ้มเกราะสองคันวะ เอาคันนี้ใครขับเนี่ย เดี๋ยว
เฮ้ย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 ใครครับอ่ะหนึ่งไหมอ่ะ
รอ ไม่
เอาไอ้หมอนี่ครับนี่เนี่ย
เออปาล์มขับตามมาแล้วกันเนอะ
อ๋อไอตัวที่มันถึงกับเราครับ
ใช่ใช่ ไอ้หมอนี่น่าจะเคยเล่นด่านนี้แหละนะ ผมว่า ตามมาอยู่ใช่ไหม
โอ้โหเฮีย
เอา
คือขับรถ
เอาคุราม่าขับเลยเอาคุราม่าขับตามดู
โอ้
มันน่าจะไปทางลัดน่ะ
รัดอะไรนะชาเนาเก่าอีกตัวเนี่ย
เฮ้ยมันขี่แรงวันวะเนี่ย
กูว่าแล้ว อะไรของมัน
skill ขับรถไม่ห่วยปาล์มนำหน้าเราไปแล้ว
เออปาล์มถึงนั่นละเดี๋ยวโอ้โห
โอ้ดูมันครับรถละโอ้
โอ้ย แม่ย้อยเอ้ยอะไรของมันวะ โอ้โห
ดูบินล่อนละ
ปิวยิ่งกว่ากระดาษอีก เอา
โอ้ยนี่มันอะไรของมันวะ มันต้องขับไปตามทางเว้ย เออไปตามทางแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ยปาล์มถึงก่อนแล้วนะ
ต้องให้ปาล์มเอา RPG เคลียร์คอปเตอร์กันเลย เฮ้ยอะไรของมันวะ เอา
หวยเอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันขึ้นก่อน
หวายขับรถ แม่ง ปาล์มแม่งตามหลังเองมาตั้งแต่ไกลแล้วถึงก่อนเราแล้ว อ้าวกูหมุนเดี๋ยวติดป้ายอีก
จาน มันออกไปไม่ได้ ผมยังขำไอ้หนิงไม่หายเลยวะแม่งขับเครื่องบินเข้าป่า ป่าบอกพี่ มันเบียร์พี่ขี่เข้าป่าเฉย จานเตอร์ไปสุดทางไหมเดี๋ยวผม mark ให้งั้นนะ
มา
เออนี่ mark ให้แล้วครับ นี่เห็นไหม
You'll need to lose the police attention before you come anywhere near us again.
จานเต้เห็นจุดในแผนที่ไหม
ไม่เห็นเล่า พริบแดงแดงเล่า
มัน ตำรวจมันตามไงครับ
ไม่เห็นแล้ว
Take out the error e cost คืออะไรวะ ให้เราไปเบียดรถใครอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Take out the เราใช้ปืนไม่สวย
หาทางไม่เจอเดี๋ยวนะมองทางไม่เจอ มาเจอแล้วฮะ ยิงมัน ยิงมัน
ไม่บอกว่าอะไรถอดเสาอากาศ นำเครื่องคุ้มทางอากาศออกมาอะไรวะคือเรื่อง ความตายว่ะ ความที่กำลังจะตามหลังปาล์มมาอยู่ปาล์มเกิดตรงไหนเนี่ย จานเต้ยไปรับปาล์มก่อนไหม
ตรงไหนอะ
จุดสีฟ้าแหละ
ข้างบนใช่ไหมได้
ให้ไปรับให้ปาล์ม มันยิงฮอระเบิดแล้วน่ะ มันอยู่จุดตรงรถบัสเลยครับ โอ้โหมันขึ้นไปบนเขาขึ้นไปไงนี่จานเต้ยเลี้ยวขวานี่ครับเลี้ยวขวานี่ นั่นแหละ ปาล์ม
โอ้โห ขับรถแม่งนรก
ไปทางไหนวะ รถบัสไปทางไหนมันวะ มันจอดนิ่งเลยนะรถบัสอ่ะ
นะ
เนี่ย เดี๋ยวปาล์มเนี่ยปาล์มอยู่ภูเขาเนี่ยปาล์มเอารถบัสจอดบนภูเขา มันให้ขี่ไปทางไหนปาล์มรถบัสอ่ะ อ๋อให้ดาวหายก่อนใช่ไหม โอ้โหแล้วดาวเพียบนี่ไป
ไป
ขี่หนีทำให้ดาวหาย ตอนนี้3ดาวอยู่ การขี่คุ้ม
ปาไปไหนละ
ปาล์มขี่ไปบวกกับตำรวจเลยปาล์ม ดาวมันจะหายไปนะปาล์ม บวกตำรวจก็ยับเลยขี่หนีอย่างเดียวเลยจานเตอร์ครับ คือห้ามยิงอ่ะ ไปอาจารย์เตอร์ครับขึ้นภูเขาให้ดาวมันหาย โอเคครับ ปาล์มดาวปาล์มหายยัง หายยัง โอเค มันตามหลังตัวนึงเลย
เอา <laughs> สไลเดอร์โอ้โห
ไหลลง เออโอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปเลยอาจารย์เต้ยนี่ขี่ไปทางซ้ายอาจารย์เต้ยขี่ไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้ายหนียาวตรงไปนู่นเลยครับขึ้นขวาขวาขวาเลี้ยวขวาขึ้นเขา นั่นแหละ
อ๋อเราต้องหนีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้องหนีให้ดาวมันหายเราถึงจะรู้ภารกิจครับ
หายแล้วมั้ง
ให้มันกระพริบก่อนจารย์ ให้มันกระพริบก่อน
เบรกก็ไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวจารย์จอดอยู่ตรงนี้เฉยครับ
จอด
โอเค
โอ้โหเรียบร้อย
รอให้มันหยุดกระพริบก่อนแป๊บนึง อาจารย์เต้ยขี่หนีออกจากวงก่อนครับอาจารย์เต้ยขี่หนีเห็นวงฟ้าไหม
มีแล้วไม่เห็นแล้วใจเย็นใจเย็น
โอเคดาวมันกระพริบแล้ว
ดาวหายแล้ว
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังหาย
มันไม่เห็นแล้วไม่เห็นไม่เห็นแล้วเรดาร์มันนั่น
สามดาวไปกระพริบนานซะด้วย โอ้โคตรนานโอ้โคตรนาน
หายไหม
หนึ่งน่าจะหนึ่งนาทีเปล่าวะ
เฮ้ยใครยิง
ใครยิงวะ
ไอ้เชี่ย
เอาไอเวนี่มึงจะยิงทำไมวะ เฮ้ย
ไอ้บ้าเอ้ยจะหายอยู่แล้ว
แม่งเอ้ยเราจะหาเสือยิงไอ้ห่านี่
มาไปแล้วจอดบนนี้แหละ
ลอสเดอะคอปมัน กด X กด X ใช่ไหม ตะกี้มันจะหายอยู่แล้วไอ้ห่า
เออมันจะหายอยู่แล้ว
ที่ marker น่ะมายิง
ก็มันเสือกยิง
จอดอยู่บนนี้อาจารย์ขึ้นอีกก็ได้ครับโอเค มันได้ยินเองคุยกันไหมเนี่ย อาจารย์เต้ยขี่ขึ้นไปอีกครับอาจารย์ ปามันไปถึงไหนแล้ววะ ความเห็นแล้วว่าปาล์มอยู่ ตำรวจแม่งไล่ล่าอยู่ปาล์ม
หายไหมปึ๊บปึ๊บ
ตำรวจมันไปทางฟาร์มอยู่อะเห็นคันหนึ่งไหม
เฮ้ยใครวิ่งข้างล่างวะน่ะ ตำรวจนี่วะ
ไอ้ห่ามันจะไปยิงทำไมวะน่ะ
ตำรวจมันวิ่งขึ้นมานึง
โอเคอาจารย์เต้ยเราหลุดพ้นแล้วไปเลยไปตามถนนเลยครับ
Looks like you're clear.
เลี้ยวซ้ายเลยครับ
Everyone thinks it's a breakout gone wrong.
ตามที่ mark ใช่ป่ะ
They're looking in the wrong place.
ใช่ไปตามเส้นสีเหลืองอะ
Bring the transport to the junkyard outside Sandy Shores.
ตามรถตำรวจตามไหม
Look after it till we go in.
อ๋อ เอ้ยบันเทิง
ไปหาตำรวจโง่ขี่ผ่านเราเงี้ยดูตำรวจ
How's the bus? No one hiding in the back with a cell phone, a carton of cigarettes, a pint of Pruno up his ass?
ไปเลย 2 ไมล์กว่า
<laughs> Amazing what they can fit up there. The lifers, especially. You know those games you play where someone gets out a rocket launcher? People go, where is he keeping that?
ไปตามเส้นเหลืองเลยนะ
It's so unrealistic.
ใช่ครับใช่
<laughs> I say to them, you've clearly not spent much time in the U.S.
ปา มองเห็นแผนที่ สุดเหลืองแล้วใช่ไหม
prison system. Levity and pop culture references are useful tools when trying to gain trust of new associates.
โอเค ครับ รถแม่งอืดที่หายเลยว่ะตกเขากิ้งอะไรไม่เป็นอะไรเลย
ถ้าเป็น GTA ที่ว่า เซฟไทยอ่ะพังนะหนึ่งรถพัง
FiveM ใช่ไหมไอ FiveM ใช่ไหม
เออ FiveM อ่ะมันพังมันต้องเรียกช่างมาซ่อม
มันหาเงินไงอาจารย์ สายปลาพี่อยู่หลังปั๊มแล้ว เฮ้ยใครยิงวะ
เฮ้ยมันยิงไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้หมอนี่ บอกนี่โดนชุด น่าไอ้คนตีนน่ะ มันเข้ามาป่วนไม่ให้เราทำภารกิจสำเร็จเปล่าวะ
ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวถ่ายปาล์มไปก่อนก็ได้เดี๋ยวทิ้งระยะห่าง จุดเหลืองนู่นเหรอเหลืองบนนู่นเหรอ
ใช่ตึกเหลืองบนนู่นเหลืออีไม่กี่ไม้ก็ถึงแล้วอาจารย์ ไปยิงยางรถพลิกอีหานี่ เบียดดิเอาเบียดมันเบียดเราดิ
มันเข้าป่าเลยก็ <laughs> แต่ไม่ต้องทะเลาะกับใคร ไปรอจุดเหลืองไป
เอจุดตกรถ
รอจุดเหลืองได้ไหม
ได้ครับได้ ไปให้ถูกทางแล้วอาจารย์นะ
ได้นี่แหละ
ขวาขวาขวา <laughs> ไอ้นี่ลงวะ โอเคให้รถบัสมาจอดไว้
ผ่าน
ภารกิจเสร็จแล้วเหลือภารกิจสุดท้ายคือภารกิจให้มันให้ทำอะไรรอผมก็ไม่รู้
Nice. We'll hold on to this for you.
โอเคใช่ไหมผ่านใช่ไหมเนี่ย
ใช่ภารกิจสุดท้ายน่าจะทำอะไรสักอย่าง
20,000 กว่าบาทเอง
2,000
เออสอง
เลเวล มันยังไม่เสร็จอันสุดท้ายไงอาจารย์ครับมันเหลืออีกภารกิจหนึ่งเฮ้ยเหลือภารกิจหนึ่งหรือสองภารกิจนี่แหละ
อ่า ปวดหมองกับไอ้คนมาช่วย ไม่ช่วยแล้วเสือกหาตีน
มา มาช่วยเหลือเป็นภาระ
เออ
เสียดายหนิงมันนอนแล้วเว้ย
เออ แต่เวลมัน40กว่ามันก็น่าจะ เก่งพอสมควรนะดูท่ากันแหละเล่นนานแล้วแหละ
ไม่น่ามันไม่แน่มันอาจจะมากวนก็ได้นะอาจารย์
อืม เฮ้ยนี่มันโผล่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมเชิญใหม่ครับมันต้องให้เชิญอีก
โอเค
มันต้องให้จอยตามกันมาอีก เฮ้ย ลึก